และตอนนี้เราอยู่กันที่ Inno 3D ครับคุณคิวครับใช่ครับ
INNO3D
Inno 3D เราอยู่ที่ Inno 3D ซึ่งอันนี้เนี่ยเราเองเนี่ยก็ขาย
ครับผม ครับ
Inno 3D เยอะพอสมควร
เยอะมาก
แต่ว่าวันนี้เราจะมี product ที่ค่อนข้างจะไม่ได้ค่อยเห็นนะ
ไม่ค่อยเห็นกัน
ใช่เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน
ครับ
ซึ่ง Inno 3D เนี่ยเด่นเรื่องการ์ดจออยู่แล้ว ตัวท็อปสุดเขาจะเป็น iShield
ไอชิวครับ
ตัวเริ่มต้นจะเป็น Twin X2 Twin X3 ประมาณนั้นที่เราเคยทดสอบกันเนี่ยข้างในก็จะเป็นบูธ
ในบูธ
ไม่ใหญ่มากแต่ว่าของดี
ครับ ของดีของดีของดี
แน่นอนเพราะว่าทีเด็ดของเขาเนี่ยนะ รุ่นใหม่ที่ออกมาเนี่ยแม่งคือ 50 ซีรีส์
ครับผม
มันจะโฟกัสเฉพาะ Inno 3D ก่อน
INNO3D ก่อน
Inno 3D 50 Series Power by NVIDIA Blackwell Architecture ตรงนี้นะครับ 5090 X3 OC อันนี้เรามีขาย
อ๋อมีขาย
5070 ที่ X2 OC ไว้
มีขายผมจำได้
อันนี้ปกติ
OC
อันนี้ X3
X3
มี X3 OC
X3 คือ 3พัดลม
สามพัดลมก็ไม่ใหญ่มากเป็น SF ด้วย
อ๋อครับ
อันเล็ก อันขาว อันดำ อันนี้ 500 Ti
5080 โอเค
500 Ti จะเป็น X2 OC อันนี้ตัวปกติกับตัวไว้
ครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
นี่5070นี่ i 3 X
ใช่
X3
X3 นี่ก็ปกติ
นี่ก็ 3 X เหมือนกัน
อันนี้ 5060 X2 OC ไว้ เฮ้ย
5060
5060 ปกติ มีขายแล้วเช่นกัน ใน Inno 3D เนี่ยผมมีขายทุกโมเดล
ครับผม
แต่ว่าถ้าซีรีส์สูงกว่านั้นมันจะเป็น iShield
ชื่อ iShield ละ tier บนสุดของ Inno3D
ใช่ rtx 5090 iShield X3
ครับ
ใช่ไหม iShield X3
ไอเยสาม
แล้วต่อมาเนี่ยคุณคิว
พัดลมปกติ
แม่งเป็นน้ำหมดเลย
น้ำหมดเลย
อันนี้เป็น 5080 iShield Frostbite Pro
คอไรโป
ความโหดของ Frostbite Pro คือตรงเนี้ยเป็นคาร์บอน Kevlar นะ
คาร์บอน Kevlar
คาร์บอน Kevlar แล้วก็ท่อน้ำจะถูกยิงออกตรงนี้นะ
ครับผม
ไม่ใช่ Frostbite ปกตินะ ตรงนี้เป็นนิกเกิลหมดเลยอ่ะคุณคิว
โอ้เป็นเพจ
ดูดิ เป็น Kevlar หมดเลยอ่ะใช่
บล็อกน้ำหมดเลย
อันนี้โหดมาก
สวย
ถ้า Frostbite ปกติเป็นใสๆไง ถ้า Frostbite Pro จะเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
อันนี้คือ 5080 Frostbite Pro
ครับ
อันนี้ 5090 Frostbite Pro
ใหญ่ออกมาหน่อย
ใช่ อันนี้เข้าไทยแน่นอน
ครับผมโอ้ยเข้าไทย
ใช่ เข้าไทย และจะมีตัว 5090 Frostbite ปกติ
ก็เลยปกติ
อันนี้ก็คือเอา Alpha Cool เหมือนอันนี้ยังไม่เข้าไทย
ใสๆ ครับ
แต่ผมจะเอาเข้าไทยให้ได้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย
โอเค
ลูกค้าที่ใช้ชุดน้ำระบบเปิดเนี่ย มันต้องเปลี่ยนบล็อก
ใช่แล้วก็
มันต้องแบบถอดพัดลมออก
ถอดประกัน เอ้ยหมดประกันมันไป
มันต้องประกันใช่ อันนี้ตัวใหญ่เนี่ยจะเป็น 5090
ครับ
iShield Frostbite และนี่เป็น 5080 ตัวเล็กลงมาคือ
ฟอร์ดไบค์
5080 Frostbite เช่นเดียวกันก็คือวันนี้ถ้าสมมติเอาแบบ
สวย
product ใหม่เลยนะ Frostbite Pro แม่งมาจัด
ฟอร์ดไบโป
ตัวนี้ครับ
เป็น Kevlar สวยมาก
ตัวนี้ Frostbite Pro
อารมณ์เหมือนรถสปอร์ตอะ
สวยมาก
Kevlar อย่างนั้นอะ
ใช่ คราวนี้คุณคิวครับ มันก็จะมี system ที่เหมือนเดิมนะ AI Assist นะเป็น AI Assist
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันจะอยู่ในของInno 3D อันนี้คือใน CS2 นะ อันนี้เป็นตัว G Assist
คุยกับ AI อยู่เขาคุยกับ AI อยู่
ใช่ เนี่ยเป็นโปรเจกต์ G Assist อย่างเงี้ย
โชว์ FPS ยังไงถาม AI เอา
ใช่
อะไรเงี้ย
แล้วก็บางส่วนก็อยู่ตรงนี้
เป็นคอม ITX
เป็นของ ITX เล็กๆ และแน่นอนครับ มันเอาพุทออกมาก็คือเป็น Doom อีกแล้ว
เล่น Doom
The Dark Age
เหมือนเดิมนี่
ดูเวอร์ชันล่าสุดอีกแล้ว The Dark Age ก็นี่แต่ว่าอันนี้เป็นสีขาวนะโคตรเท่เลย
เท่คอมสีขาว
สวยดี อันนี้คือ White Edition
ใช่ครับ
อันนี้ White Edition อันนี้ Black Edition นะครับ
Black Edition
โดยรวมก็ประมาณนี้ นี่คือก็คือบูธของ Inno 3D ซึ่งอาจจะไม่มีอะไรใหม่ แต่เราชอบในความที่ไม่มีของให้เราขาย
มีของหมายถึงว่ามีของ
ของไม่ขาด
<laughs> มีของไม่ขาด
ของไม่ขาด
ใช่ครับ
ดังนั้นนี่คือ Inno 3D ที่ใน Computex 2025 นั่นเองหลักๆแล้ว
ครับผม
Product ใหม่ๆน่าจะมีตัว Frostbite Pro นะครับ Frostbite แล้วก็ผมจะเรียกสินค้าต่างๆที่เอาเข้าไทยให้ด้วยแล้วกัน
ใช่รวมถึง5060ด้วย
ถูกต้อง500มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วฮะ
หลายร้อยใบ
โอ้โหมีแล้วเหรอ
ใช่และพร้อมจำหน่ายที่
ครับผม
iHAVECPU ครับนี่คือ iHAVECPU X Inno 3D ที่งาน Computex 2025 ที่ไต้หวันนั่นเองครับ
ครับผม